แซ่บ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  แซ่บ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 
โอเคค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดหม้อ GO-INTER ชัดเวอร์กับผมอาจารย์อดัมและน้องฝนผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารฮะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรฮะ
วันนี้นะคะจะเป็นเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆเลยค่ะ
เพราะว่าเรามีธีมหรือว่าธีมบ้านๆแบบไทยบ้านนะครับ ส้มตำใช่ไหมฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะอาจารย์ส้มตำค่ะวันนี้เป็นส้มตำอะไรอาจารย์ทายถูกไหม
ส้มตำนี่มันมีหลายแบบใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่ตำไทย มันมีตำลาวตำป่าตำโน่นตำโอ้ตำซั่วก็ยังมีใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเป็นตำซั่วก็จะใส่ขนมจีนแต่วันนี้เราจะทำตำไทยปูนากันค่ะอาจารย์
อ๋อมือนี่บอไซปลาแดกแมนบอ <laughs> เราจะทำตำบะฮุ่งบอไซปลาแดกนะ
อาจารย์ดำสอนได้ไหมคะว่าตำไทยปูนาภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงบ้างคะ
เอาคำว่าส้มตำก่อนนะครับ จริงๆเราใช้ทับศัพท์ได้นะครับ เป็นส้มตำถ้าสมมติไปอเมริกาแล้วไปร้านอาหารไทยเขาก็จะมีเมนูนะฮะที่เรียกว่า
ส้มต
SOM ส้ม TUM ตำส้มตำถ้าเป็นคนที่กินอาหารไทยเป็นประจำก็จะรู้ว่าส้มตำก็คือ papaya salad สลัดมะละกอนะครับ หรือจะเรียกเป็น Thai papaya salad ก็ได้ แต่อย่าไปเรียกอย่างนี้นะครับ เป็นแบบปาปายาป๊อกป๊อกอะไรเงี้ย <laughs> ฝรั่งแบบป๊อกป๊อกอะไรอะปาปายาป๊อกป๊อกเธอก็งงนะฮะยังไงดียังไงดีต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ำอันรู้จักไหมคะนี่คืออะไร
เขาเรียกว่าครกใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็
อันนี้ก็สากนะฮะมือถือสาก
ภาษา
ปากถือศีลนะฮะโอเค ก็อันนี้เขาเรียกว่า mortar, a mortar, and this is called a pestle. Okay, a mortar and a pestle
A mortar and a pestle
ใช่ ถูกต้อง โอเค let's begin.
ขั้นตอนแรกคือการเตรียมมะละกอนะคะ
อันนี้ก็เรียกง่ายๆนะครับเป็น raw papaya
Raw papaya
ใช่ครับ เวลาเราพูด papaya เน้นพยางค์ที่2นะครับเป็น papaya papaya
Papaya
เออ ถูกต้องครับ papaya ถ้า ripe ripe ก็จะแปลว่ามันสุกแล้วนะครับ
แล้วก็ใช้มะละกอที่เป็นห่ามไปทางดิบค่ะเราจะไม่ใช้มะละกอสุกในการทำ
ถ้าสุกแล้วก็คือรสชาติไม่ได้มันต้องเปรี้ยวใช่ไหม
มะละกอไม่เปรี้ยวนะคะอาจารย์
อ๋อมะละกอไม่ได้เปรี้ยวครับประดามมั่วฮะขอโทษครับท่านผู้ชมฮะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมะละกอกันก่อนโดยใช้มีดสองคมแบบนี้เลยอาจารย์อดัมเคยเห็นไหมคะ
เคยครับ เขาจะเรียกว่า a peeler, a peeler แบบนี้ก็เป็น peeler knife ก็ได้นะเพราะว่าเหมือนมีดใช่ไหมฮะก็เป็น
Peeler nice
peeler knife
อันนี้เดี๋ยวเราปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะแต่ว่าหลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนเพราะว่าในมะละกอมันมียางอยู่เราก็จะล้างมะละกอในน้ำเปล่าเพื่อที่จะล้างยางออกให้หมดค่ะอาจารย์ยางมะละกอนี่มีภาษาอังกฤษเรียกไหมคะว่าเรียกว่ายังไงบ้าง
ถ้าเป็นยางทั่วไปแบบยางรถยนต์หรือยางที่มาจากต้นยางเนี่ยก็จะเป็น Rubber
Rubber.
ใช่ rubber แต่ถ้าเป็นยางไม้ยางผลไม้อย่างนี้ก็เรียกเป็น resin.
Resin.
Clean the resin off คือ
Clean the resin off.
ใช่ก็คือทำความสะอาดหรือเช็ดมันออกหรือทำล้างมันออก
เดี๋ยวเราจะมาทำเส้นมะละกอกันต่อค่ะ จริงๆแล้วมะละกอส้มตำเนี่ยทำได้ทั้งสองแบบเลยก็คือวิธีขูดกับวิธีสับ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีสับให้อาจารย์ดูก่อน
ได้ครับ
ก็คือตั้งมีดเลยแล้วก็ตั้งมะละกอขึ้นมา อย่างนี้เลยค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นเส้นๆไปเนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบทานเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวฝนจะให้อาจารย์อดัมลองทำนะคะ แต่ว่าให้ใช้เป็นวิธีขูดแล้วกันจะได้ปลอดภัยมากกว่าเนาะ
อ๋อกลัวอดัมจะตัดนิ้วออกใช่ไหมฮะ
กว่าจะกลับร้านครบ10 นิ้ว
<laughs> อ๋อไม่ครบ32อยู่แล้วนะครับ <laughs>
เดี๋ยวอาจารย์อดัมลองชิมดูนะคะ ว่ามะละกอดิบมีรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวไหมเอ่ย
ใช่ที่อดัม <laughs> บอกว่ามันเปรี้ยวไหมหรือมั่ว โอ้เปรี้ยวมากเลยอ๋อใครมั่วกันแน่ใครมั่วกันแน่นี่ไม่เปรี้ยวเลยมันจืดเลย
เปรี้ยวตายอี อาจารย์อดัมลองขูดเส้นมะละกอดูนะคะ ขูดลงไปอย่างนี้เลย อาจารย์
ขูดอย่างนี้ง่ายกว่านะ
ใช่ ขูดง่ายกว่าค่ะ
ถ้าคำว่าขูดเนี่ยเราเรียกว่าคืออย่างนี้ก็ยังเรียกเป็น peel ปอกนะฮะ โอเค เยอะนะฮะ
เยอะมากแล้วค่ะอาจารย์
พอหรือยังครับ
พอแล้วค่ะอาจารย์ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำทริคดีๆอีกทริคนึง ก็คือทำให้มะละกอเนี่ยกรอบแล้วก็ฟูค่ะ เวลาทานก็จะรู้สึกว่าเคี้ยวสนุกขึ้น
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำเย็นนะคะ ที่ผสมน้ำแข็งไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ อาจารย์อดัมบีบมะนาวเลยค่ะ
โอเค Let's squeeze the lemon. Or not lemon, lime. This is called a lime, not a lemon. <laughs> Okay.
ก็ใส่เส้นมะละกอลงไปได้เลยค่ะ
ใส่ลงไปเลย
การที่เราใช้น้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยให้มะละกอมีความฟูมากขึ้น แล้วก็กรอบมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการตำก่อนเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์ใส่กระเทียมเลยค่ะ
Garlic. All right, put in some garlic.
แล้วก็พริกค่ะ Bird eye chili
Yes, bird's eye chili พริกขี้หนูนะครับ เอาสักสองก็ได้ฮะสองก็พอครับ อย่ามาท้าทายครับ
ตำงั้นตำได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ตำเลยฮะใช่ไหม ตำก็จะเรียกว่า pound pound. Let's pound it.
ตำให้ละเอียดเลยค่ะอาจารย์
โอเค
ปกติอาจารย์ตำบ่อยไหมคะ
<laughs> ยังไงฮะ
ตำบ่อยไหมคะอันเนี้ย
ไม่บ่อยฮะ
อ๋อ
รู้สึกเหมือนน้องฝนกำลังเทียบการตำกับอะไรบางอย่างครับฮะแต่คือ pound เนี่ยเราก็ยังใช้เป็นคำแบบว่าเราท้าคนอื่นจะต่อย I will pound you เดี๋ยวทุบตีอย่างนี้ได้ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวหั่นมะเขือเทศสีดาใส่เลยค่ะ
โอเค Cedar tomato ก็เป็นชื่อเรียกเฉพาะของประเทศไทยนะครับ หรือของแถบเอเชีย ดังนั้นเราเรียกเป็นทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับ เป็น Cedar tomato หั่นครึ่ง หรือยังไง
หั่นสัก3ส่วนก็ได้
นี่
แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะอาจารย์
Long beans ปุ๊บโอเค
โอเคปรุงรสต่อเลยค่ะอาจารย์ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ
Palm sugar โอเค
ปกติทานรสอะไรคะหวานเค็ม
ก็เอาหวานก็ได้นะ หวานกว่านี้ก็ได้
เป็นคน
<laughs> ดับเผ็ดหน่อยนึงนะฮะ
ได้ค่ะ
<laughs> อีกหน่อยอีกหน่อยโอเคน่าจะพอโอเค
แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ fish sauce
Oh, let's put in some fish sauce ขาดไม่ได้
แล้วก็มะนาวค่ะบีบมะนาวใส่ได้เลยค่ะ
Lime juice ตำเลยใช่ไหม
ตำเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องตำแรงนะคะเราแค่ต้องการให้น้ำตาลปี๊บละลาย
โอเค
ค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะโอเค
เดี๋ยวเราก็จะใส่มะละกอลงไปค่ะอาจารย์
One handful of papaya เราก็ตำใช่ไหม
ตำเคล้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าอย่างเคล้าผสมอย่างเงี้ยค่ะภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงดีคะ
ก็ mix it together.
mix mix together
Yeah. Yeah.
อันนี้ครกแรกเลยไหมคะ
<laughs> ใช่ <laughs> ไม่ค่อยเก่ง หน้าตาดีเลยนะฮะแต่เมื่อยมือนิดนึง
โอเคค่ะอันนี้เข้ากันแล้วนะคะอาจารย์เดี๋ยวใส่ปูนากันค่ะ
โอเค All right, let's put in some rice-filled crab.
เดี๋ยวเราช่วงจับปิ้งออกก่อนค่ะช่วงนี้ออกก่อน
อ๋อได้แล้ว โอเค
ตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นช่วงฟองอากาศนมปู
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาออกใช่ไหม
เอาออกเลยค่ะแล้วก็เอาฟันปูออกอีกตรงนึงก็คือช่วงขาปูอะค่ะมันจะมีแหลมแหลม
โอเคแล้วก็
ใช่
หักครึ่ง
หักครึ่งค่ะใส่ได้เลยค่ะ
เอาลงไป
ใช่หลังจากที่เราใส่ปูนาลงไปแล้วนะคะเราก็จะใส่ถั่วลิสงแล้วก็กุ้งแห้งตามลงไปเลยค่ะอาจารย์
Roasted peanuts, dried shrimp,
dry shrimp a lot of
a lot of peanuts,
a lot
and กุ้งแห้งก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
dry ใช่ค่ะ
Let's put some dried shrimp in.
เดี๋ยวเราจะเคล้าต่อเลยค่ะอาจารย์
โอเค
ใช่เพราะเราใส่ปูลงไปแล้วอันนี้แค่ต้องการให้ส่วนผสมเข้ากันเฉยๆค่ะ
คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติได้ยังนะคะอาจารย์
โอ้โหดูแล้วนะครับน้ำลายสอเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า my mouth is watering. โอ้
เสร็จแล้วค่ะเมนูส้มตำไทยปูนาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะอาจารย์
โน่น้ำแบบดำปีเลยนะฮะ <laughs> โอเคต้องทานกับอะไรบ้างครับ
ทานกับข้าวเหนียว
โอ้ a little sticky rice โอเค
ก็มีไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกอะไรฮะ
ไก่ย่างถูกเหา
<laughs> ถูกเผา <laughs> ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบ <laughs> ใช่ก็จริงๆผมจะกินแบบเนี้ยผมก็จะเอาช้อนลงไปคือกินแบบบ้านๆฮะแบบช้อนกลางไม่ต้องฮะ อร่อย แต่เผ็ด Uh-oh
ไม่เผ็ด2 เม็ดเองอาจารย์
Uh-oh โอ้โห สองก็พอครับ อย่ามาท้าทายครับ
รสชาติดีมากเลยค่ะอาจารย์ คือแซ่บมากเลยอันเนี้ย เดี๋ยวอาจารย์ต้องเอากลับไปทำให้คุณใบเตยทานแล้วค่ะ
โอ้ยใบเตยไม่ทานแบบนี้นะฮะ อันนี้หนึ่งเผ็ดไม่พอ It's not spicy enough for my wife สองมันก็ไม่มีปลาแดกครับ ไม่มีปลาร้าถ้าไม่มีปลาร้าก็บ่แซบนะฮะ ถ้าจะแซบแบบที่เขาเรียกว่าแซบอีแซบอะไรนะ
แซ่บอีหลีกระเด้ากระดี้
ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าจะแบบว่าแซบมากๆแซบหลาย หลายหลีหลอกกระดอกกระเดียสองสาม แซบหลายหลอกกระดอกกระเดียเนี่ยมันต้องใส่ปลาแดกนะปลาร้านั่นแหละภรรยาถึงจะชอบนะฮะ <laughs> แต่ก็วันนี้ก็สนุกดีนะฮะ ดีใจที่ได้ทำส้มตำที่ถือว่าแซบระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่สอนนะฮะ แล้วท่านผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเปิดหม้อ Go Inter ชัดเวอร์กับผมอาจารย์อดัมและน้องฝนนะครับ เจอกัน EP ต่อไปนะครับ จะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามชมครับ ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือเมนูประจำชาติไทยเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ซึ่งคำว่า signature สังเกตนะครับ เวลาคนไทยเห็นคำที่ลงท้ายด้วย ture ก็จะเพ้อเจ้อไปเลยใช่ไหมฮะ เป็น signature
Signature
picture ถ้ามีคำไหนที่ลงท้ายด้วย ture ออกเสียงเหมือน cher เช่น capture capture
Capture
capture โอ้ถ่ายรูปครับ
Picture
picture โอ้โอเค แล้วก็ signature <laughs> ดังนั้นอย่าไปเพ้อเจ้อเลยครับ เราต้อง purcher
Pressure.
<laughs>